สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เรือรบเผ่าพันธุ์ยูคงของพวกเขาไม่ได้โดดเด่นมากนัก ในกองเรือรบขนาดใหญ่แต่ตั้งอยู่ตรงกลาง ภายในระยะของเรือรบเผ่าพันธุ์มังกร สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือรอในแง่มุมหนึ่งกองทัพที่สนับสนุนเผ่าพันธุ์เทียนเหอมาถึงแล้วและสามารถเข้าร่วมสงครามได้ตลอดเวลาในกรณีนี้ แม้ว่าจะเกินเจ็ดวันแล้วแต่เผ่าพันธุ์เทียนเหอ ก็ไม่สามารถพูดได้ว่ากำลังเสริมยังไม่มาถึงสำหรับสาเหตุที่พวกเขาไม่โจมตีเป็นเพราะการป้องกันของเผ่าพันธุ์เทียนเหอดีมากในตอนนี้ หากพวกเขาเข้าไปแทรกแซงอย่างบุมบาม มันอาจไม่ได้ผลแน่นอนว่าพวกเขาต้องรอ มีหลายสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้หากพวกเขารอ อาณาจักรทับทิมแดงอาจจะหันกลับมาโจมตีพวกเขา แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะพวกเขามีขนาดที่เล็ก และมันจะไม่ส่งผลใดๆต่ออาณาจักรทับทิมแดงได้ มีความเป็นไปได้อีกสองประการนั่นก็คืออาณาจักรทับทิมแดงทะลวงการป้องกันของดาวเทนเหออย่างโจ่งแจ้ง หรือดาวเทนเหอใช้ความคิดริเริ่มที่จะถอดการป้องกันออก ความเป็นไปได้ทั้งสองนี้อยู่ในการคำนวณของหลานเซนโย และมีมาตรการรับมือที่สอดคล้องกัน แต่ต้องรอจนกว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือรอ และกองเรือทั้งหมดก็รอพร้อมกัน เหตุผลที่กองเรือถูกย้ายมาที่นี่ ก็เพื่อส่งเสริมให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นเร็วขึ้น และเพื่อบังคับให้ศัตรูดำเนินการผ่านการกดดันและการทดสอบ หลานเซนโยหลีตาลงเล็กน้อยและออกคำสั่ง ทหารจากทุกเชื้อชาติผลัดกันพักผ่อน แต่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ถอดชุดรบระหว่างการพักและพวกเขาต้องพร้อมสำหรับการต่อสู้ตลอดเวลา เติมพลังตัวเองให้มากๆและรอโอกาส ท่านหลานโปรดพักผ่อนก่อนเถอะ ข้าจะจับตาดูด้านนี้เอง หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆข้าจะโทรหาท่าน หลานโบกำลังคุยกับหลานเซนโยแต่ในระยะไกล สถานการณ์ของดาวเทนเหอเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หลังจากใช้ผู้พิทักษ์เทนเหอแล้ว ดาวเทนเหอทั้งหมดก็สามารถที่จะพักผ่อนได้ กองทัพก็พักผ่อนและคนที่แข็งแกร่งก็เช่นกัน อัศวินมังกรทั้งห้าถูกจัดให้อยู่ในพระราชวัง พวกเขานั่งสมาธิร่วมกันในเวลานี้เพื่อให้สามารถตอบสนองได้ตลอดเวลาทันใดนั้น อัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางก็ลืมตาขึ้นมา อัศวินมังกรอีกสี่คนที่อยู่รอบตัวเขาก็รู้สึกเช่นกัน และลืมตาขึ้นทีละคน และทุกคนก็มองไปที่จงจือซาง ไปกันเถอะจงจือซางตะโกนด้วยน้ำเสียงเข้ม ผู้ต่อมาร่างทั้งห้าก็หายไปจากอากาศ เมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พวกเขาก็อยู่เหนือจักรพรรดิเทียนเหอแล้วและเงยหน้าขึ้นมอง ในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า เหนือท้องฟ้าของดาวเทียนเหอ หลังจากนั้นไม่นาน รองผู้นำเทียนเหอก็รีบเร่งไป เขาไม่สามารถพักผ่อนสบายๆได้ เขามักจะจัดเตรียมและจัดเตรียมทุกอย่างไว้เสมอ สำหรับผู้มีอำนาจเช่นพวกเขาในระดับเทพที่แท้จริง เป็นเรื่องปกติที่จะไม่พักสักระยะหนึ่ง แม้ว่าจิตใจของเขาจะยังคงอยู่บนท้องฟ้าอาณาจักรทับทิมแดงแต่เดิมเริ่มเปลี่ยนไป เมฆและหมอกสีแดงเข้มพุ่งสูงขึ้น และสีก็จางลงทำให้ผู้คนมองเห็นโครงร่างของท้องฟ้า และผู้พิทักษ์เทียนเหอได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถอยเหรอ พวกมันกำลังถอยงั้นเหรอ รองผู้นำเทียนเหอโพล่งออกมา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ใช่แล้วอาณาจักรทับทิมแดงกำลังออกจากขอบเขตของผู้พิทักษ์เทียนเหอ และไม่กดขี่ผู้พิทักษ์เทียนเหออีกต่อไป เร็วเข้า ข้าต้องการข้อมูล ข้อมูลความต้านทานของแรงกดดันในปัจจุบัน ของผู้พิทักษ์เทียนเหอคืออะไร รองผู้นำเทียนเหอ รีบถามนายพลระดับเทพที่อยู่ข้างๆเขา นายพลระดับเทพใช้เครื่องมือสื่อสารเพื่อสื่อสารทันที ไม่กี่วินาทีต่อมาข่าวที่น่าตื่นเต้นก็มาจากนายพลคนนั้น แรงกดดันด้านการครอบคลุมลดลงอย่างมาก ความกดดันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง พวกมัน พวกมันล่าถอยจริงๆ นายพลเทียนเหอก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน ถอนตัวออกไป อาณาจักรทับทิมแดงถอนตัวจริงๆงั้นเหรอ จงจือซางขมวดคิ้วและใบหน้าของเขามืดมนเล็กน้อย พวกเขาพยายามทุกวิธีทาง เพื่อนำอาณาจักรทับทิมแดงไปสู่ดวงดาวเทียนเหอด้วยราคาสูงเช่นนี้ โดยเตรียมที่จะใช้มันเป็นสนามรบหลัก แต่ทว่าหลังจากที่อาณาจักรทับทิมแดง แสดงความแข็งแกร่งของตัวเองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันกลับกลายเป็นเช่นนี้ ไม่ได้อยู่ในความสนใจของสหพันธรัฐม้ามังกรทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผ่าพันธุ์เทียนเหอได้รับประโยชน์มากมายจากสหพันธ์ แม้ว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอ จะใช้เงินและทรัพยากรจำนวนมาก แต่สิ่งต่างๆ เช่นแทนหลักเทียนหยาง ผลไม้เติ้งหลิงกัว และผลไม้ดาวตกเทียนมา สามารถวัดเป็นเงินได้หรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอาณาจักรทับทิมแดงถอยกลับเช่นนี้ และยังเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ดาวเทียนหลงและดาวเทียนมาอีกด้วย เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอจะไม่มีวันกลายเป็นกำลังเสริม ของดาวเทียนหลงและดาวเทียนมา และยังเป็นไปได้ที่จะเพิ่มการดูถูกการบาดเจ็บ สถานการณ์ของกาแล็กซี่ม้ามังกรจะเปลี่ยนไปอย่างมากในทันที แต่ทว่า ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาณาจักรทับทิมแดงกำลังล่าถอย นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่สหพันธรัฐม้ามังกรต้องการเห็น รองผู้นำเทียนเหอหันไปมองอัศวินมังกรรุ่งอรุณและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ดูเหมือนว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะไม่ทรงพลังเท่าที่จินตนาการ พวกมันไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันของดาวเทียนเหอของเราได้ดังนั้น พวกเขาจึงเลือกที่จะล่าถอยแน่นอน มันอาจจะเป็นความกดดันที่มาจากกำลังเสริมจากสหพันธรัฐที่พวกเขามาในตอนนี้ และบังคับให้มันล่าถอยไม่ต้องกังวล สหพันธรัฐช่วยให้เราต่อต้านศัตรูที่ทรงพลังในครั้งนี้ และเราจะเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์ตลอดไป จะจงรักภักดีต่อสหพันธรัฐอย่างแน่นอน ตงจุดซางเหลือบมองเขาและยิ้มอย่างสงบพูดขึ้นว่าอย่าประมาทรอจนกว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะล่าถอยสำเร็จก่อน รองผู้นำเทียนเหอกล่าวด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า นี่คือวิธีที่ควรจะเป็น สภาผู้พิทักษ์เทียนเหอของเราจะดำเนินภารกิจต่อไป สักพักจนหายไปหมดในอวกาศ เมื่ออาณาจักรทับทิมแดงเปลี่ยนไป กองเรือของสหพันธรัฐม้ามังกรก็ค้นพบทันที และพวกมันก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นในอากาศ จากตำแหน่งของพวกเขา พวกเขาสามารถเห็นว่ามันดูเหมือนสัตว์ประหลาด อาณาจักรทับทิมแดงที่มักจะคลานอยู่บนพื้นผิวของผู้พิทักษ์เทียนเหอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและค่อยๆแยกตัวออกจากดาวเทียนเหอ และเริ่มควบแน่นไปในทิศทางของอวกาศ ในด้านของหลานเซนหยูการสื่อสารจากผู้นำกลุ่มต่างๆเข้ามาในทันที ผู้บัญชาการเราควรทำอย่างไรในตอนนี้อาณาจักรทับทิมแดงพยายามที่จะหนีงั้นเหรอ ผู้นำของอัศวินเทียนมาถามอย่างกระตือรือร้น สถานการณ์นี้คือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดและมันจะปรากฏขึ้นหลังจากที่กองเรือของพวกเขามาถึงเท่านั้นใช่อาณาจักรทับทิมแดงเลือกที่จะล่าถอยผู้นำของสายพันธุ์ก็มองไปที่หลานเซียนอยู่ในเวลานี้เพื่อรอคำอธิบายและการวิเคราะห์ของเขา การตัดสินของเขาสถานการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดคือสถานการณ์ที่อาณาจักรทับทิมแดง ถอยออกจากแนวเทนเหอและหันไปโจมตีพวกเขา เนื่องจากผลประโยชน์ที่ได้รับจากอาณาจักรทับทิมแดงนั้นไม่ค่อยดีนัก อย่าเพิ่งกังวล รอดูการเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรทับทิมแดงกันก่อน หลานเซนอยู่พูดด้วยน้ำเสียงโทุ้ม ราชาอสูรเทพแปดมือกล่าวว่าเราจะมาเริ่มการโจมตีในตอนนี้ดีกว่าไหม จะเก็บพวกมันไว้ที่นี่ดีกว่าเฝ้าดูพวกมันหลบหนี นอกจากนี้เรายังสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อขอให้ชนเผ่าแทนเหอส่งกองกำลังมาร่วมมือกับเราในการโจมตีอาณาจักรทับทิมแดง ราชาตั๊กแตนตำข้าวแทบไม่ได้ปฏิเสธพยักหน้าและกล่าวว่า นี่ควรจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้หลานเซนอยู่ส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่เราไม่สามารถทำอะไรบุ่มบามได้ การจากไปของอาณาจักรทับทิมแดงไม่จำเป็นต้องหมายถึงการล่าถอย แล้วถ้าพวกมันหนีไปจริงๆล่ะ ราชาอสูรเทพแปดมือเปล่งประกายด้วยความดุร้ายเขาไม่เคยโง่จริงๆหลานเซนอยู่ไม่ได้พูดอะไรแน่นอนว่าเขาต้องการพูดว่าข้าจะรับผิดชอบถ้าเขาหนีไปจริงๆแต่เรื่องนี้สำคัญมากจนเขาทนไม่ได้กับความรับผิดชอบนี้ถ้ามันหนีไปจริงๆข้าจะรับผิดชอบเองในขณะนี้เสียงที่ค่อนข้างเย็นชาดังขึ้นและมันคืออัศวินมังกรแห่งความมืดหลัวหราน หลัวหรานพูดอย่างใจเย็นว่า ฟังการวิเคราะห์ของหลานก่อน หลานเซนอยู่มองไปที่หลัวหรานและหลัวหรานพยักหน้าให้เขาอย่างตรงไปตรงมาแม้ว่าเขาจะเป็นสายลับแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ถึงความไว้วางใจของหลัวหราน ทุกคนเราต้องทำการวิเคราะห์ที่ง่ายที่สุดเท่านั้น คราวนี้อาณาจักรทับทิมแดงเปิดสงครามและโจมตีดาวเทียนเหออย่างกระทันหันจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเลยเจ้าแม่ทับทิมแดงอยู่ในระดับครึ่งราชาเทพผู้แข็งแกร่งมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าใครก็ตามในสหพันธรัฐของเรา เธอจะทำสิ่งที่ไม่เห็นคุณค่าและเปิดเผยจุดประสงค์ของเธอเองหรือไม่ในการตัดสินดั้งเดิมของข้าสถานการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดคือการที่พวกเขาโจมตีเราเพราะสิ่งที่พวกเขาหวังมากที่สุดคือการกลืนกินพลังงานชีวิตแม้ว่าเราจะมีเรือรบสามร้อยลำราชาอสูรเทพแปดมือพูดขึ้นว่าแต่ทว่าเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมแต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดราวกับว่าเขากำลังมองหน้าจออีกด้านหนึ่งหลานเซนหยูก็รู้สึกบางอย่างอย่างคลุมเครือและหันกลับมองออกไปนอกหน้าต่างอาณาจักรทับทิมแดงได้แยกออกจากพื้นผิวของดาวเทนเหอโดยสิ้นเชิงและกลายเป็นเมฆสีแดงเข้มขนาดใหญ่ในอวกาศซึ่งมีขนาดประมาณเท่ากับดาวเคราะห์น้อยถ้ามันไม่ดิ้นมันก็คงไม่ต่างจากดาวเคราะห์น้อยด้วยซ้ำแต่ในขณะนี้เมฆสีแดงเข้มเริ่มดิ้นอย่างรุนแรง เปลี่ยนจากการดิ้นเป็นการหมุนจากนั้นทั้งหมดก็เริ่มเปลี่ยนรูปค่อยๆยืดออกจากร่างทรงกลมดั้งเดิมและกลายเป็นรูปร่างสีแดงเข้ม นี่คืออะไรแรงนั้นอาณาจักรทับทิมแดงก็พุ่งลงมาราวกับลูกธนูที่ออกมาจากคันธนูและพุ่งสู่ดาวเทนเหอทันทีในขณะนี้ภาพที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขาน่าตกใจมากจนผู้มีอำนาจจากทุกเชื้อชาติในกองเรือของสหพันธรัฐม้ามังกรไม่สนใจ ที่จะยกย่องการตัดสินใจครั้งก่อนของหลานเซนยูอีกต่อไป มิติขนาดใหญ่เช่นนี้สามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองและใช้ตัวเองเป็นอาวุธได้ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไม่ต้องพูดถึงมันเลยช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆขึ้นกระแทกขนาดใหญ่ปะทุขึ้นที่ดาวเทนเหอทันทีผู้พิทักษ์เทนเหอทั้งหมดถูกโจมตีในทันทีและระเบิดอย่างบ้าคลั่ง คลื่นพลังงานขนาดใหญ่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งในอวกาศ เปิดเกราะป้องกันของเรือรบทุกลำหลานเซนยูออกคำสั่งเกือบจะทันทีที่เขาเห็น เขตแดนสีแดงเข้มที่มีรูปร่างเหมือนแกนหมุนภาพตรงหน้าเขาช่างน่ากลัวยิ่งนัก อาณาจักรทับทิมแดงที่มีรูปร่างคล้ายกับแกนหมุนถูกแทรกลึกเข้าไปในพื้นผิวของดาวเทนเหอ เห็นได้ชัดเจนจากอวกาศว่าหนึ่งในสามของอาณาจักรทับทิมแดงได้เจาะลึกเข้าไปในโลกทั้งใบ และหมอกอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดอย่างบ้าคลั่งปกคลุมท้องฟ้าและดวงดาวของดาวเทนหลงบนพื้นผิวของดาวเทนหลงราวกับว่าวันสิ้นโลกกำลังมาโดยมีเมฆและหมอกสีแดงเข้มปกคลุมเต็มขอบเขตการมองเห็นของทุกคนในขณะนี้โล่ผู้พิทักษ์เทนเหอระเบิดจุดฐานทั้งหมดของผู้พิทักษ์เทนเหอบนพื้นก็ระเบิดและอาณาจักรทับทิมแดงขนาดใหญ่ก็เจาะเข้าไปในดาวเคราะห์โดยตรงภายใต้สถานการณ์เช่นนี้แผ่นดินไหวที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นในชั่วขณะถัดไป และบรรยากาศการทำลายล้างอันบ้าคลั่งและการกลืนกินก็ปะทุขึ้นในทันทีเมื่อใดก็ตามที่อาณาจักรทับทิมแดงบุกเข้าไป ชีวิตก็กลายเป็นเถ้าถ่านทันทีและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็หายไปในทันที ดาวเทนเหอทั้งหมดดูเหมือนจะตึงเครียดในขณะนั้นและพลังงานชีวิตจำนวนมากถูกดูดซับอย่างบ้าคลั่งโดยอาณาจักรทับทิมแดงเหมือนกับแม่น้ำหลายร้อยสายที่คืนสู่ทะเลการเจาะเข้าไปหนึ่งในสามของอาณาจักรทับทิมแดงของดาวเทนเหอนั้นมันกลืนกินทุกสิ่งอย่างไม่มีการยับยั้งชั่งใจ ศูนย์กลางที่จุดลึกเมฆสีแดงเข้มเริ่มกระจายตัวไปทั่วพื้นดินกระจายไปทุกทิศทุกทางสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรทับทิมแดงจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากอาณาจักรทับทิมแดงและเปิดการโจมตีเต็มรูปแบบในทุกทิศทางในเวลาเดียวกันทันทีที่อาณาจักรทับทิมแดงพุ่งลงมาคนแรกที่สัมผัสได้คืออัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางเขาตะโกนทันทีว่าถอยกลับและเคลื่อนย้ายออกไปพร้อมกับอัศวินมังกรทั้งสี่คนในเวลาเดียวกันการปิดกั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันเป็นการชนกันของมิติที่มีพลังของมิติทั้งหมดเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะไปถึงระดับที่มันสามารถใช้ตัวเองเป็นอาวุธได้โดยไม่ต้องกังวลกับการสั่นสะเทือนของแกนกลาง นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ รองผู้นำเทนเหอที่ภาคภูมิใจอยู่ผู้หนึ่งก็หายตัวไปในเวลาต่อมา นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะจากไป แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าช่วยชีวิตบนร่างกายของเขาที่เคลื่อนย้ายเขาออกไปทันทีสถานที่ที่อาณาจักรทับทิมแดงเลือกที่จะยกพลขึ้นบกก็คือวังของเผ่าพันธุ์เทียนเหอกองทหารชั้นยอดหลงทางและหายตัวไปจำนวนนับไม่ถ้วนจากเผ่าพันธุ์เทียนเหอ ดาวเทียนเหอทั้งหมดโดยมีพระราชวังเป็นศูนย์กลางกลายเป็นไฟชำระบนโลกทันทีหกวันเป็นเวลาหกวันแล้วนับตั้งแต่การมาถึงของอาณาจักรทับทิมแดงแต่ทว่า ใครจะจินตนาการได้ว่าอาณาจักรทับทิมแดงซึ่งไม่สามารถต้านทานดาวเทียนเหอได้เป็นเวลาหกวันจะน่ากลัวมากเมื่อมันระเบิดอย่างกระทันหัน ผู้พิทักษ์ของดาวเทียนเหอซึ่งรองผู้นำเทียนเหอภูมิใจไม่สามารถหยุดมันได้แม้แต่ครึ่งนาทีก่อนที่มันจะถูกอาณาจักรทับทิมแดงทำลายล้างและปลดปล่อยการทำลายล้างทั้งหมดในอวกาศ ขึ้นกระแทกอันน่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำโชคดีที่กองเรือของสหพันธรัฐม้ามังกรอยู่ห่างไกลและเปิดเกราะป้องกันทันทีเมื่อใดก็ตามที่ขึ้นกระแทกไปเรือรบอวกาศส่วนใหญ่มากกว่าสามร้อยลำก็ถูกพัดกระเด็นออกไปและเรือรบจำนวนมากก็ปะทะกันในอากาศ แต่ว่าจะเป็นเพียงการปะทะกันของเกราะป้องกัน แต่คนที่แข็งแกร่งของทุกเผ่าพันธุ์ในเรือรบก็กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางในเวลานี้ เรือรบของเผ่าพันธุ์ยูคงที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายผ่านอวกาศได้ดีมากหลานเซนอยู่และเรือรบของเผ่าพันธุ์ยูคงถูกเคลื่อนย้ายออกไปหลายพันลี้ในครั้งแรกซึ่งห่างไกลจากคลื่นกระแทก กองเรืออยู่ในความสับสนวุ่นวายและดาวเทนเหอดูน่ากลัวยิ่งขึ้นดูเหมือนว่าดาวเคราะห์จะถูกพัดเข้าไปในหลุมขนาดใหญ่ของพลังงานที่พุ่งพล่านอยู่ข้างใน เห็นได้ชัดว่ากลืนกินพลังงานชีวิตของดาวเคราะห์โดยตรง มองเห็นได้จากอวกาศว่าเมฆสีแดงเข้มขนาดใหญ่เริ่มแผ่กระจายไปด้านนอกซึ่งเป็นสัญญาณของการสูญพันธุ์ของชีวิตกองเรือแต่ละลำรายงานการสูญเสียทันทีและจัดเรียงขบวนใหม่ รานเซนอยู่สั่งให้เรือรบเผ่าพันธุ์ยูคงเคลื่อนย้ายกลับมาพร้อมกับออกคำสั่งอย่างรวดเร็วในช่องสาธารณะเมื่อรานเซนอยู่และคนอื่นๆเคลื่อนย้ายกลับ เรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกรยังคงสับสนวุ่นวายพวกเขาทั้งหมดปรับตัวอย่างรวดเร็วโดยแต่ละเผ่าพันธุ์เป็นหน่วยเรือรบที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเต็มในการค่อยๆกลับมาสู่ตำแหน่งเดิม โชคดีที่ผู้คนจากทุกเชื้อชาติแข็งแกร่งและการปะทะกันเมื่อกี้นี้ไม่ได้สร้างความเสียหายมากนักแต่ทว่าความกลัวอันแรงกล้าได้แพร่กระจายไปทั่วกองเรือและแม้แต่อสูรเทพแปดมือที่ไม่เกรงกลัวก็ตกอยู่ในความเงียบในเวลานี้ นั่นคือดาวเคราะห์มันดูน่าสมเพชมากในเวลานี้เมื่อหลานเซนอยู่เห็นว่ากองเรือรบกำลังรวมตัวกันเขาก็เปิดช่องทางสาธารณะทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า อาณาจักรทับทิมแดงได้เจาะลึกเข้าไปในดาวเทนเหอ และเข้าไปพัวพันกับดาวเทนเหอ ตามที่เราคาดหวัง วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของเราได้รับการบรรจุไว้ที่นี่ มันบรรลุเป้าหมายแล้วต่อไป เป้าหมายของเราคือการทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ เพื่อเอาชนะอาณาจักรทับทิมแดงอย่างสมบูรณ์ กองเรือรบทั้งหมดจะออกเดินทางเพื่อต่อสู้ร่วมกับดาวเทนเหอ ในเวลานี้ อาณาจักรทับทิมแดงทั้งหมดได้เร่งไปที่ดาวเทนเหอแล้ว เทียบเท่ากับมิติทั้งสอง เชื่อมต่อกันและการปฏิบัติการในอวกาศก็ไม่มีความหมาย เว้นแต่ว่าดาวเทนเหอจะถูกทำลาย มีเพียงปฏิบัติการลงสู่พื้นเท่านั้น ที่สามารถหยุดอาณาจักรทับทิมแดงจากการกลืนกินดาวเทนเหอได้ ไม่มีใครสามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะทำอะไรในขณะนี้ วิธีการกลืนกินมิตินี้รวดเร็วมากอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นการยากที่จะบอกว่าดาวเทนเหอสามารถคงอยู่ได้นานแค่ไหน กองเรือสหพันธรัฐม้ามังกรไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำสั่งของหลานเซนโย เขาได้พิสูจน์ความสามารถของเขาด้วยการตัดสินที่ถูกต้องครั้งแล้วครั้งเล่า เรือรบมากกว่า สามร้อย ลำ เร่งความเร็วทันทีและพุ่งตรงไปยังดาวเทนเหอ ในเวลานี้ดาวเทนเหอยังคงอยู่ในความสับสนวุ่นวาย แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สิ่งมีชีวิตจำนวนมากถูกทำลาย เมืองทั้งเมืองที่พระราชวังตั้งอยู่ก็หายไปอย่างสิ้นเชิง และพื้นที่ขนาดใหญ่รอบๆต้องพังทลายลงในทันที ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฟื้นตัวในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ อัศวินมังกรทั้งห้าอยู่ในระยะไกลแล้วในเวลานี้ เมื่อเห็นฉากแห่งการทำลายล้างพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน จงจือซางกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ส่งข้อความไปยังกองเรือทันที และขอให้พวกเขาเข้ามาโดยเร็วที่สุด ทันใดนั้นอัศวินมังกรก็ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ท่านรองไม่จำเป็นต้องส่งข้อความ พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว ใช่แล้วคราวนี้ในเวลานี้ แม้แต่จะมองด้วยตาก็เห็นจุดดำบนท้องฟ้า ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอย่างคลุมเครือ ด้วยวิสัยทัศน์และการรับรู้ทางจิตวิญญาณของอัศวินมังกร เขาสามารถระบุได้อย่างเป็นธรรมชาติว่า คนของเขากำลังจะมา เมื่อเห็นการมาถึงของกองเรือในที่สุด ใบหน้าของจงจือซางก็หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า เธอไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ เรามาส่งข่าวไปดาวเทนหลงกันดีกว่า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ